ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ ค่ะ ในวิชาภาษาอังกฤษชั้นป ห้า นะคะ กับครูส้มนะคะ ค่ะ เรามาเจอกันในรูปแบบออนไลน์กันก่อนนะคะ หนึ่งอาทิตย์นะคะ ค่ะ ครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ ดูแลตัวเองให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ค่ะ สำหรับการเรียนการสอนในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมาทบทวนในบทที่ ห้า นั่นเองค่ะ Help Our Planet ช่วยโลกของเรานะคะ นักเรียนจำกันได้ไหมคะ ว่าเราได้เรียนเกี่ยวคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรไปนะคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทบทวนคำศัพท์ในบทที่ ห้า กันนะคะ ว่านักเรียนนะคะ ยังจำคำศัพท์ในบทที่ ห้า กันได้หรือเปล่านะคะค่ะ เราไปฟังคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ
Smile five, Unit five. Help Our Planet.
Student's Book, Unit five, Lesson one. Exercise one. Listen, point, and repeat.
Newspaper. Bottle. Can. Glass. Paper. Plastic bag. Rubbish. Bin. Recycle.
ค่ะ เราก็ได้ฟังคำศัพท์จบไปแล้วนะคะ เรามาดูความหมายกันเลยค่ะว่าคำศัพท์แต่ละคำนะคะ มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ มาดูคำแรกค่ะ newspaper newspaper หมายถึงหนังสือพิมพ์นะคะ คำต่อมาค่ะ bottle bottle หมายถึงขวดนั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ can can กระป๋องนะคะ คำต่อมาค่ะ glass glass หมายถึงแก้วนะคะ คำต่อมาค่ะ paper paper หมายถึงกระดาษค่ะ คำต่อมาค่ะ plastic bag plastic bag นะคะ หมายถึงถุงพลาสติกค่ะ คำต่อมาค่ะ rubbish rubbish หมายถึงขยะนั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ bin bin หมายถึงถังขยะนะคะ และคำสุดท้ายนะคะ คือคำว่า recycle recycle หมายถึงการ recycle นั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นะคะครูก็ได้ทบทวนคำศัพท์กันไปแล้วนะคะอ่าเรามาทดสอบความจำกันเลยค่ะว่านักเรียนนะคะจำคำศัพท์เมื่อเราทบทวนเมื่อสักครู่ได้หรือเปล่านะคะอ่ามาดูคำแรกค่ะ หนังสือพิมพ์ค่ะ ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะนักเรียน newspaper newspaper นะคะ หนังสือพิมพ์นั่นเองค่ะอ่าคำว่าขวดค่ะ ขวดภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ bottle bottle ขวดนั่นเองค่ะคำต่อมาค่ะคำว่ากระป๋องนะคะ เรียนจำได้ไหมคะว่าภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ can can กระป๋องนั่นเองค่ะคำต่อมาค่ะ แก้วค่ะ ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ พูดว่า glass glass นะคะ หมายถึงแก้วนั่นเองค่ะคำต่อมาค่ะคำว่ากระดาษนะคะ ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ paper paper หมายถึงกระดาษนะคะ ค่ะคำต่อมาคือถุงพลาสติกนะคะภาษาอังกฤษพูดว่า plastic bag plastic bag นั่นเองค่ะถุงพลาสติกต่อมาค่ะคำว่าขยะนะคะ ขยะภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะนักเรียน พูดว่า rubbish rubbish ต่อมาค่ะคำว่าถังขยะ ภาษาอังกฤษพูดว่า bin bin ถังขยะนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายค่ะ recycle นะคะ ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ recycle recycle ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะจำคำศัพท์กันได้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ หกสิบสอง นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนในหน้าที่ หกสิบสอง แล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ ให้เรียนดูในข้อที่ สาม ค่ะ listen and tick ให้เรียนฟังและทำเครื่องหมายถูกนั่นเองนะคะ อ่า มาดูกันเลยค่ะ ซ้ายมือค่ะ things they do to help the planet สิ่งที่พวกเขาทำเพื่อช่วยเหลือโลกนะคะ อ่า มาดูขวามือค่ะ มีใครกันบ้างนะคะ มีเมย์ มีแฮร์รี่ มีแอนนา แล้วก็มีเบนค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะให้เรียนฟังและใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ตามข้อเลยค่ะ ที่แต่ละคนได้ช่วยเหลือโลกค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
Student's Book, Unit five, Lesson one. Exercise three. Listen and tick. May, what do you do to help the planet?
Well, I recycle glass bottles and cans.
Okay, it's good to recycle things. Anything else?
And I always write on two sides of piece of paper.
Okay, thank you. Now, Harry, what about you?
Well, I put rubbish in the bin, and I recycle newspaper.
That's good, Harry. Anything else?
I don't throw away plastic bags. I've saved them and used them again.
That's good, Harry. Now, Ben, what do you do to help the earth?
I recycle cans and, and save water. I have a very quick shower.
Very good, Ben. What about the rubbish? Do you throw the rubbish on the playground?
No, I don't. I put it in the bin.
That's good. And now, Anna, do you help the earth?
Yes, miss. I recycle newspapers, cans, and glass bottles.
You recycle newspapers, cans and glass bottles. That's great.
And I always put rubbish in the bin.
That's fantastic, Anna. Well done.
อ่าก็ฟังจบไปแล้วนะคะอ่านักเรียนได้ใส่เครื่องหมายถูกกันแล้วใช่ไหมคะอ่าเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะอ่าข้อที่หนึ่งนะคะก็คือ recycle glass bottle ก็คือเป็นการ recycle ขวดแก้วนะคะ มีใครทำบ้างมีเมย์แล้วก็แอนนานะคะอ่าข้อที่สองค่ะ reuse plastic bag นะคะ เป็นการใช้ถุงพลาสติกซ้ำนั่นเองค่ะ มีใครบ้างคะ มีแฮร์รี่นะคะ ข้อที่สามค่ะ put rubbish in the bin นะคะ เป็นการทิ้งขยะลงในถังนั่นเองค่ะ มีใครทำบ้างคะ มีแฮร์รี่ มีแอนนา และก็เบนนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ recycle newspaper เป็นการรีไซเคิลหนังสือพิมพ์นะคะ ก็จะมีแฮร์รี่ แอนนา ข้อที่ห้าค่ะ recycle can เป็นการรีไซเคิลกระป๋องนะคะ ก็จะมีเมย์ค่ะ แอนนา แล้วก็เบนนั่นเองนะคะ ข้อที่หกค่ะ write on two sides of paper ก็คือเป็นการเขียนกระดาษสองหน้านะคะ เป็นการใช้กระดาษซ้ำนะคะ ก็จะมีเมย์นั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ save water เป็นการประหยัดน้ำนะคะ มีใครทำบ้างก็จะมีเบนนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดู เรามาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ สี่สิบหก ค่ะ ข้อที่สามนะคะ Look at table complete the question and answer ให้นักเรียนนะคะ ดูในตารางนะคะ แล้วนำมาตอบคำถามข้างล่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่ห้านั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่า Do May and Harry recycle newspaper นะคะ ข้อนี้ถามว่า May และ Harry นะคะ recycle หนังสือพิมพ์หรือไม่นะคะอ่ะเราไปดูตารางข้างบนเลยค่ะ เมย์และแฮร์รี่นะคะ รีไซเคิลหนังสือพิมพ์หรือไม่นะคะอ่ะ เมย์และแฮร์รี่รีไซเคิลหนังสือพิมพ์นะคะ ก็ตอบว่า yes they do ค่ะ ข้อที่สองค่ะ เติมคำว่าอะไรคะ does นะคะ เติม does เพราะอะไรคะ เพราะประธานมีคนเดียวนะคะ เป็นประธานเอกพจน์นะคะ ต้องใช้ does นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น does May write on two sides of paper ข้อนี้ถามว่า May นะคะ เขียนกระดาษใช้กระดาษสองหน้าหรือไม่นะคะมาดูตารางข้างบนประกอบค่ะ เมย์ เมย์ไม่ได้ใช้วิธีการเขียนกระดาษสองหน้านะคะ ก็ตอบว่า no she doesn't ค่ะ มาดูข้อที่สามค่ะ ก็จะมีถามว่า do Anna and May reuse glass bottle ข้อนี้ถามว่า May May และแอนนานะคะ ใช้ขวดแก้วซ้ำหรือไม่นะคะ มาดูตารางข้างบนค่ะ ข้อที่สามนะคะ แอนนาแล้วก็เมย์ไม่ได้ใช้ขวดแก้วซ้ำนะคะ จะตอบว่า no they don't ค่ะ มาดูข้อที่สี่ค่ะ does นะคะ เติมเติมคำว่า Ben นะคะ Ben save water ข้อนี้ถามว่า Ben นะคะ ได้ประหยัดน้ำหรือไม่นะคะะมาดูข้อตารางข้างบนนะ ข้อที่สี่นะคะ Ben ได้ประหยัดน้ำหรือไม่ Ben ไม่ได้ประหยัดน้ำนะคะ จะตอบว่า no he doesn't ข้อที่ห้าค่ะ Do Anna เติมคำว่า Anna นะคะ put rubbish in the bin นะคะ ถามว่าแอนนานะคะ ได้ทิ้งขยะลงในถังหรือไม่นะคะมาดูตารางข้างบนประกอบกันเลยค่ะ คือแอนนานะคะได้ทิ้งขยะลงในถังนะคะก็ตอบว่า yes she does นั่นเอง นักเรียนคนไหนทำถูกต้องไหมคะทำถูกต้องเก่งมากค่ะ ค่ะ เรายังอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบหก อยู่นะคะ เรามาเฉลยข้อที่สี่ต่อเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ให้เรียนเรียงประโยคให้สมบูรณ์นะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า recycle bottle glass may นะคะโครงสร้างของประโยคก็จะมีประธานบวกกริยาแล้วก็บวกกรรมนั่นเองค่ะ ประธานในประโยคนี้ก็คือ May นั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า May recycle glass bottle May นะคะเขา recycle ขวดแก้วนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองจะมีคำว่า on to do you paper rice side of นะคะ ข้อที่สองนะคะ เป็นประโยคคำถาม เป็น verb to do นะคะ เราจะใช้ do ขึ้นต้นประโยคนะคะ ก็จะได้ว่า do you write on two sides of paper คุณเขียนกระดาษสองหน้าหรือเปล่านั่นเองค่ะ เป็นการใช้กระดาษสองหน้านะคะ ข้อที่สามค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า bin the they rubbish put in นะคะอ่ามาดูประธานของประโยคกันเลยค่ะ ประธานก็คือ they หมายถึงพวกเขานะคะ จะได้ว่า they put rubbish in the bin พวกเขาทิ้งขยะลงในถัง ค่ะ มาดูข้อที่สี่ค่ะ มีคำว่า put I in the the cans recycling bin ค่ะ ประธานของประโยคก็คือ I นะคะ ก็คือฉัน I put the cans in the recycling bin นะคะ ฉันนะคะ ทิ้งกระป๋องลงในถังขยะรีไซเคิลนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ มีคำว่า planet what you do to help do แล้วก็ the นั่นเองค่ะ ข้อนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ ก็ใช้ what ขึ้นต้นประโยคก็จะได้ว่า what do you do to help the planet คุณช่วยโลกอย่างไรนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ นักเรียนคนไหนทำเรียงประโยคได้ถูกทุกข้อไหมคะ เก่งมากนะคะ ค่ะในวันนี้นะคะก็เป็นการทบทวนคำศัพท์ในบทที่ห้าและการเฉลยแบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ ค่ะนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนและคำศัพท์กันมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ